มื้อนี้มาตามความฝันพ่อบุญนำ งวดที่ผ่านมาเลขพุทธทุ่มต้นไม้เพิ่น ได้หกศูนย์สาม งวดนี้เพิ่นฝัน ต่องวดเพิ่นฝันใหม่งวดนี้ เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยตกน้ำ เขาโสกันว่าเด็กน้อยตกน้ำแตกแซวๆอยู่ ว่ามาซอยแหน่ซอยแหน่เด็กน้อยตกน้ำเพิ่นว่า ก็เลย ลงไปซอยเขาเอาขึ้นมา เป็นเด็กน้อยมียิ่งตายแล้วเพิ่นว่า จะเป็นแบบใดความฝันพ่อบุญนำลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปเลย
ถาม
บ่มี
คนใหม่ถาม
ฝันดีไป ได้ยินว่าข้าว่าฝันดีแล้ว
เออ
ตั้งกล้องเราได้บัด
ฝันดีเป็นตามีโชคมีลาภอยู่
เขียนกัน
บ่ได้ยินข่าวว่าฝันดีเลยได้ยินข่าวว่าถือเลขผู้เดียวนี่
ได้ยินข่าวว่าถือเลขผู้เดียว
ถือทั้งสามตัวสองตัวคือบ่บอก เอฟ ซี บัดนี้
อันนั้นเลขเจ้าของมันบ่เข้าเลขลูกสาวโทรมา
จ้า
เออ ก็เลย อั่นเฮ็ดไว้ มันก็เลยได้ งวดนี้ละมันสิเข้า บ่แล้ว
เอาคักอยู่รถสิบรถสิบแปดล้อแล่นผ่าน
เสียดายอยู่ดอกว่าหันมันเป็นศูนย์ ไอ้หกศูนย์สามเออ มันเป็นอยู่ทางในซะเลขอ่ะ คันมันเป็นอันคันมันออกไอ้เก้าศูนย์สามจังซี่ คืนนี่ล่ะฝัน
ไปแล้วรถไปแล้วฝันไว้จังไดพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ ย่างไปคนเด็กน้อยตกน้ำเด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น
อืม
คนอ้อมสาอยู่เด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น ไปซอยกันแหน่ไปซอยกันงุมหาว่าซั่นว่า ในความฝันก็เลยไปงุมซอยเขาเจ้า งุมอยู่โดนเติบเว้ย บ่ทันรู้จักว่าเด็กน้อยแม่นผู้ใดเดะ พอไปเห็นพอดีขึ้นมาเลยซอยเพิ่นยกขึ้นมาเทิงอั่น บก คือเทิงอันนั้นแต่ว่าเขาตายแล้วล่ะ เด็กน้อยแม่ยิง ตกน้ำ ซุมนั้นก็ซุมแซวกัน ร้องไห้แต่ว่าบ่รู้จักเดะเด็กน้อย ซุมที่ไปอั่น พ้อเขาเจ้าในความฝันก็บ่รู้จักเขาเจ้าเดะ
บ่แม่นคนบ้านเฮา
บ่ บ่แม่นคนบ้านเรา
คนละหมู่บ้าน
เออจักไปหยังล่ะเออ
หน้าตาคนละบ้านเลย คนละหมู่บ้านเลย
บ่บ่มีรู้จักจักคน ไปทีแรกก็จักไปอิหยังล่ะในความฝัน เด็กน้อยตกน้ำเด็กน้อยตกน้ำว่าซั้น เขาก็เขาเจ้าก็ลงงมลงหยังพอดีเจ้าของก็ลงงมบ่ได้ถอดเสื้อผ้าอิหยังเลย งมไปพ้อตั่วล่ะ เด็กน้อยเอาขึ้นมาก็เป็นแม่ยิงตาย นั่นล่ะฝันบ่หลายเดะ แต่
ตีว่าจังใดบัดนี้พ่อ
แต่คันฝันซุเที่ย คันฝันซุเที่ยเดะ ชอบสิแม่นคันฝันแนวจั่งซี้
เด็กน้อยตกน้ำ
น้ำมันก็หนึ่งอยู่แล้ว
หนึ่ง ไม่ยิ่งบ่
แม่ยิง
สี่หนึ่ง
ตาย
ตายกับศูนย์อีกเอาสี่หนึ่งศูนย์
ตายก็ศูนย์ บ่ได้หลายตัวจักเม็ดดอกเลข
ตีแบบใดบ่
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่ง
สามตัวหางเดียวเลย
หางเดียวเลย
แล้วก็ตัดสองตัวอยู่ในนี่
บานนี้ตัดสองตัวเดี๋ยวสิตัดให้เด้อ
ศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ กับสี่สี่หนึ่งศูนย์บ่เอา
สี่
สี่สี่
สี่สี่ศูนย์
อืม
กับสี่สี่
อืม
ตัวเน้นเน้นตัวใดพ่อ
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ตัวเดียว
เน้นหนึ่งสี่ตัวเดียว
อืม
เน้นบนหรือเน้นล่าง
ต้องล่างบนอยู่แล้วเด้ หวยนี่
เน้นบนล่าง
เออ ตัดไปเลยหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
<coughs> มันแม่นบ่ล่ะฮืออันว่าศูนย์หนึ่งบ่ให้เอานี่แหมแต่เก่าเด็กน้อยตายมันศูนย์หนึ่งเด้อเนาะ
แมนอยู่เอาใส่น้ำเนี่ยเขาหันเอาเอาเอา
ออกศูนย์หนึ่งหนูสิเฮอยู่ผู้เดียวนี่
เออเออเออ
ศูนย์หนึ่งคือบ่คือบ่เอา
เออเอาเอาเอาซะเขาหันมันบ่เสียหายดอก
อืม เด็กน้อยตายมันก็ศูนย์หนึ่งล่ะเนาะ
เออมันบ่ได้หลายตัวอิหยังดอก
กันน่ะกันศูนย์หนึ่งอะ
อืม
ฝันแต่เก่าเขาเจ้าฝันว่าเด็กน้อยตายมันศูนย์หนึ่งเด้ตายมันเป็นศูนย์แหม กับเด็กน้อยตกบ่อจั่งซี้
ไปจังไดเขาเจ้าฮ้องกันแซวๆอยู่อยู่ข้างสาเด็กน้อยตกน้ำเด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น
อื
ซอยกันไปงมหาไปงมหาว่าซั่นน่ะ
ม
ลงไปนำเขาเจ้าความฝัน ไปงมขึ้นมา พ้อเว้ย แต่มามาเบิ่งแล้วเป็นแม่ยิง
ก็เลยตีศูนย์หนึ่งสี่เลยบ่พ่อ
ศูนย์หนึ่งสี่ตาย
ตัดให้แล้วศูนย์หนึ่งสี่ตัดหนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่สี่ ศูนย์หนึ่ง ตัวเน้นเน้นเพิ่นเน้นหนึ่งสี่เด้อพี่น้องทั้งหมดทั้งมวล
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
บนล่างกลับด้วยนะคะกับสี่สี่ก็มี สี่สี่นี่มาจากไส
สี่สี่นี่ คือโล่งไอ้
เพิ่นเอาใส่โลงพร้อมบ่
เออ เด็กน้อยก็สี่ไอ้ตายก็สี่อยู่แล้ว โลงก็สี่ เลขต้นไม้ก็มมยี่สิบหกจังเบิ่งก็สิเบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าว่างหันบ่แม่นบ่เข้าเด้เข้าเด้น่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตอนตอนไปคว้าที่ต้นไม้เป็นเบิ่งเป็นหกสามห้า แต่ว่าเวลามาตัดคลิปหนูเห็นเป็นหกศูนย์สามก็เลยลงไปหกศูนย์สามคันมันเก้าศูนย์สามนี่สิเข้าโต๊ดเนาะเลขต้นไม้เนาะเพราะว่าตอนตัดคลิปแล้ว
แรกเขียนไว้แล้ว
ตอนสรุปคลิปเรามาสรุปให้ ว่ามีหกศูนย์สามนะคะวันออก เก้าศูนย์สาม สามศูนย์เก้า ใกล้ๆเป็นวัน เอ่อศีลโค้งสุดท้ายจั่งสิขอแม่นบ่คะเลขต้นไม้
ศีลใหญ่วันที่ยี่สิบหกไล่เบิ่งแล้ว
วันที่ยี่สิบหก
ก่อนเลข ก่อนเลขสิออกเจ็ดมื้ออยู่
วันนี้เลขออกวันที่หนึ่ง
บอกบึงกาฬพู้นเดะ
ฮะ
สัญจรบึงกาฬนะจ๊ะ
บึงกาฬ
เลขออก
หนองคาย
เออ
แม่นสัญจรเด้อพี่น้อง
เลขสัญจรเด้ จะฟังข่าวบ่พลาด
สรุปว่าเลขต้นไม้วันที่ยี่สิบหก เอาเลขฝันมาก่อน
อืม เห็นฝัน
ต้นไม้วันที่ยี่สิบหกจั่งสิได้ อันนี้เลขฝัน
ส่วนมากคันฝันจั่งซี้มันสิชอบเข้านะตามที่ผ่านมา
คันให้คันแม่นหนูฝันว่าเด็กน้อยตายหนูก็ตีได้ตัวเดียว <laughs> ศูนย์หนึ่งนี่แหละเด็กน้อยตายตายเป็นศูนย์เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
บ่ เออเออ ดีแล้วล่ะเอาใส่
อ้าวสรุปว่าพ่อบุญนำเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยตาย เด็กน้อยตกน้ำตาย เพิ่นตีศูนย์หนึ่งสี่ตัดให้แล้วหนึ่งสี่ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะ สี่สี่ ตัวเน้นเน้นที่สุดเพิ่นเน้นหนึ่งสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างฝันมื้อใดนี่
คืน
คันมันฝันหลายมื้อหนูสิถามว่าซื้อไว้ไป
เมื่อคืนนี่เอาอยู่แล้ว
ใกล้ๆมื้อโค้งสุดท้ายถ้าพ่อบุญนำฝันสามตัวแดงจึ่งครึ่งจั่งสิมาสัมภาษณ์อีกเด้อค่ะ อาจจะมาสัมภาษณ์ เลขต้นไม้นะคะ ต้นไม้วันที่ยี่สิบหกอาจจะมาสัมภาษณ์ใส่กันเลยว่าเพิ่นจะได้ตัวใดนะคะโค้งสุดท้ายขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆที่แบ่งปันนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ